สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิว ตัวฟิล์มกันรอยของ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra กันครับ นี่ Anti Reflecting นี่ครับ Screen Protection ครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นฟิล์มกันรอย มันเป็นแค่ฟิล์มนะ ไม่ใช่ฟิล์มกระจก ก็คือเอาง่ายๆ ใครที่ซื้อตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสี่ มานะครับ ผมบอกให้มีปัญหามากครับกับเรื่องสแกนนิ้วครับ ไม่ว่าคุณจะใช้พวกฟิล์มอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมก็ซื้อมานะ เป็นฟิล์มกันรอยแบบกะโหลกกะลานะครับ กะโหลกกะลาจริงๆแหละ เพราะว่ามันขายถูกมากครับ ฟิล์มกันรอยพวกนั้น ผมซื้อมาเจ็ดแผ่นนะ ไม่ใช่เจ็ดแผ่นดิ ห้าแผ่น ห้าแผ่นมันขายแผ่น ห้าแผ่นมันขายแค่เจ็ดสิบห้าบาทเองนะ ใน Shopee Lazada ขายกันถูกมากครับ เนี่ยครับ อันเนี้ยจะให้ดูตัวอย่าง ก็คือตก ตกราคาอยู่ประมาณแผ่นละสิบห้าบาทเอง จะให้ดูครับว่าถ้าแผ่นละสิบห้าบาทมันจะเป็นยังไง จะให้ดูครับนี่ถ้าเทียบกันนะ ตัวเนี้ยแผ่นละสิบห้าบาท คุณดูแสงสะท้อนมัน ผมเทียบให้ดูเลยเห็นไหม เนี่ย เห็นเงาตัวเองเลยเห็นไหมครับ อันเนี้ยเป็นฟิล์ม ราคาแผ่นละสิบห้าบาท คุณดู ความสะท้อนของมันเห็นไหม สะท้อนกล้องของผมเนี่ย กล้องที่ผมเอาไว้อัดคลิปเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้มันจะออกขาวๆเลยนี่นี่ เห็นนิ้วมือผมชัดเจนเลยเห็นไหมแต่ถ้าเทียบฝั่งสีดำนี่ เป็นดำแบบดำสนิทไปเลยครับ อันนี้คือฟิล์มกะโหลกกะลานะครับ ขอบอกไว้ก่อน ก็พวกนี้แผ่นละสิบห้าบาท แล้วก็มันจะมีปัญหาเช่นการเอามาติด พอเอามาติดแล้วครับ มันจะสแกนนิ้วมือไม่ได้ครับ เนี่ยจะให้ดูเนี่ย อันนี้สมมติกรณีพวกผมผมติดไปแล้ว มันจะสแกนนิ้วมือไม่ค่อยติดอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ยครับ ไม่ติดนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีฟิล์มอะ ปั๊บ นี่เป็นไง ถ้าเราไม่มีฟิล์ม นี่ อันนี้ผมไม่ได้ติดฟิล์มนะ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องสแกนเนี่ย ผมก็เลยถอดออกแม่ง ปัญหาเยอะจริงๆเลยนี่ ปั๊บ แม่งไง เนี่ย พอมันไม่มีฟิล์ม มันไวมากเลยครับ เนี่ยครับ ตอนแรกผมก็ไปอ่านในกลุ่มมา เขาบอกว่า โอ้ย เอส ยี่สิบสี่ Ultra ครับ จอมันแบน จอมันแบนแล้วมันจะแก้ปัญหาเรื่องหาฟิล์มติดได้ยาก แม่ง พอเอาเข้าจริงๆ หายากเหมือนเดิมครับ ผมก็เลยตัดปัญหาครับ นี่ ซื้อของศูนย์แม่งเลยครับ ราคามันจะแพงหน่อยนะ แต่ว่า ให้บอกไว้ก่อนครับ มันบอกว่าแค่แค่ anti reflecting เนี่ย screen protection มันไม่ใช่เป็นกระจกกันกระแทกนะครับ มันเป็นแค่ฟิล์มกันรอย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแหละ เพราะว่าผมเพิ่งซื้อมา ก็เรามาแกะดูกันดีกว่าครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็แกะกล่องออกมาครับ ราคามันอยู่ประมาณ สามสี่ร้อย นะ จำไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่ แต่ว่าผมใช้คูปองส่วนลดแล้ว คือ เวลาซื้อโทรศัพท์ใช่ไหม มันก็จะมีเหรียญคืน มีอะไรคืนของมัน มันก็เลยได้ส่วนลดมาอีกครับ ก็แกะออกมา มีอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห มันมันแถมอุปกรณ์อะไรให้เยอะจังเลย แค่ฟิล์มกันรอยนี่นะ แกะกล่องทิ้งแม่งนี่ครับ เพราะว่าผมเห็นแล้ว มันมีอะไรอยู่ใต้ล่างอีก นี่ นี่ผมไม่สนใจหรอก นี่เห็นไหม มันมีกล่องอะไรอยู่ตรงนี้อีกไง นี่ผมก็เลยแกะแม่งเลยฉีกทิ้งแม่ง นี่ครับ ตรงนี้เผื่อว่ามันจะแถมสายชาร์จ หัวชาร์จขึ้นมา ซื้อมาต้องแพงไม่แถมหัวชาร์จ จริงๆ Samsung นี่ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่ามันแถมอะไรกันบ้างครับ ก็แกะออกมาแล้วครับ แถมมาอยู่สามอย่าง สามอย่างก็คือ คู่มือ คู่มือการติดตั้ง ส่วนอันนี้กล่องอะไรก็ไม่รู้ กล่องนี่มันแถม มันแถมอุปกรณ์มาเยอะจังเลย อะไรวะเนี่ย นี่ ที่จับเลย ไม่รู้ครับ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ ผ้าเช็ดครับ มีผ้าให้หนึ่งผืน อันนี้น่าจะเอาไว้ ไว้วางงี้มั้ง น่าจะนะ เดาเอา หรือว่า หรือว่ามันเป็นช่องสำหรับ เหมือนเป็นช่องที่เสียบของ ยู เอส บี เลย แต่ว่าไม่ใช่ครับ น่าจะเป็นประมาณนี้มั้ง ไม่รู้ครับ ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ เราต้องอ่านคู่มือครับ ส่วนนี้ อันนี้น่าจะไว้กรีดแน่นอน ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เอาไว้แปะ โอเค เราก็อย่าไปมั่วมากครับ คู่มือก็มีให้อ่าน ตรงนี้ก็จะเป็นฟิล์มครับ ฟิล์ม มันจะให้ฟิล์มมา โอ้ มัน packing มาดีครับ ราคาถึงได้แพงไง โอ้ ให้มาสองแผ่น ให้ฟิล์มมาทั้งหมดสองแผ่นนะครับ ให้ดูไว้ มันไม่ใช่กระจกนะครับ ให้เห็นไหม ว่ามันงอได้ครับ มันเป็นแค่ตัวกันรอยเฉยๆนะ ผมก็แอบเสียใจเหมือนกัน จริงๆ ผมอยากได้เป็นกระจกครับ เพราะว่ามันจะได้กันกระแทกในระดับหนึ่ง เพราะว่าปกติผมทั่วไปผมก็จะใช้กันกระแทกนะ ก็คือหมดแล้วครับ สรุปแล้ว ถ้าเราไม่นับคู่มือไม่สนใจก็คือได้ฟิล์มมาสองแผ่น แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อันหนึ่ง แล้วก็ผ้าเช็ดครับ ผ้าเช็ดเสร็จแล้วก็เป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ครับ ส่วนวิธีการติดตั้ง อ๋อ ยังไม่ แล้วก็มีไอ้นี่อีกอันหนึ่งที่รีด ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ ผมขอศึกษาอ่านข้อมูลแป๊บหนึ่ง โอเคครับ หลังจากที่ผมอ่านคู่มือแล้วครับ คู่มือมันก็จะบอกว่าให้นี่ครับ คู่มือที่มันบอกว่ามันมีไม่กี่ขั้นตอนครับ หนึ่ง เอ บี ซี ขั้นแรกให้เราแกะกาวที่มันอยู่ตรงนี้ออกก่อน ผมก็ทำการแกะแล้วนะ แกะกาวเทปกาวตรงนี้ออกก่อน แล้วก็เอามาแปะกับโทรศัพท์ด้านล่างครับ นี่ ก็คือตรงตูดมัน ตูดโทรศัพท์ก็เอามาแปะ แปะเพื่อน่าจะเอาล็อกไว้ครับเนี่ยล็อกไม่ให้มันเลื่อนอ่ะเป็นพื้นที่ในการจับอ่ะเนี่ย เราล็อกไว้เสร็จแล้วก็ทำการทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดเลยให้มันสะอาดใสกิ๊กๆไปเลยครับ เพื่อ อะไรวะเนี่ย โอเคครับหลังจากที่ติดได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับแม่งให้เป็นฟิล์มทีละครึ่งครับ ให้ติดอีกครึ่งหนึ่งก็ทำการลอกครับ ลอกแล้วก็แปะลงไปเลย อืม จะแกะให้ดูกัน ว่าจะเป็นประมาณไหนแกะ จากหลังจากติดที่เสร็จแล้วเราก็ดึงแกะออกแผ่นที่สองออกมา เป็นไงล่ะ เนียนครับข้อดีของฟิล์มตัวนี้คือมันลดแสงสะท้อนครับโอ้โหแต่ดูดิ สภาพฟองอากาศเต็มเลย <laughs> ก็แนะนำให้ไปดูที่ช่องอื่นแล้วกันครับในการติดฟิล์มดู ถ้ามาดูผมติดคุณก็จะได้ฟองอากาศแบบนี้แหละมันกากเกิน ผมบอกให้ครับถ้าถ้าฝีมือสมัครเล่น ไม่แนะนำให้ติดครับถ้าติดแล้วคุณก็จะได้แบบนี้แหละเห็นไหมจุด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 เต็มเลย แม่ง ติดยากครับแนะนำว่าให้หามืออาชีพติดแล้วกันครับ ผมยังงงกับไอ้จุดนี้เลยแม่งเอ้ยเสียเลย โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม โอเคครับหลังจากที่ติดเสร็จแล้วผมว่ามีปัญหาเล็กน้อยนะครับเผื่อให้ทาง Samsung ไป แก้ไขครับนี่ครับพอพอดีผมจะใช้การสแกนนิ้วอย่างนี้นะแต่ว่าเวลาเราจะกดย้อนกลับผมจะไม่ใช้การโชว์ปุ่มนะครับจะใช้การเลื่อนสไลด์อย่างนี้นะครับให้มันกลับครับเช่นถ้าผมเปิดไปที่แอปอะไรสักตัวหนึ่ง เปิดเปิดแอปอะไรไปสักตัวหนึ่งแล้วผมต้องการกดย้อนกลับนะครับ ผมจะใช้การสไลด์ตรงเนี้ยขอบมันบาดนิ้วครับเนี่ย ขอบมันคมครับผมว่าถ้าแก้ไขได้ก็น่าจะแก้ไขนะครับเนี่ย ขอบมันคมครับเนี่ย เนี่ย เห็นหลายๆคนก็บ่นอยู่นะว่าขอบตรงเนี้ย ขอบมันคมครับถ้าแก้ไขได้ก็ผมแนะนำให้ลองแก้ดูครับ โอเคครับคลิปนี้จบจริงๆแล้วครับสวัสดี พอดีมาแกะคู่มือจริงๆจังๆมันมีวิธีการที่ละเอียดอยู่ไอ้ห่า เราก็ดูแค่ A B C ทั้งๆที่มันมีละเอียดดูแนะนำให้ดูคู่มือกลางออกให้ดูก่อนให้เรียบร้อยนะครับค่อยทำการติดผมปิดติดผิดวิธีครับ <laughs> ไปละสวัสดี